โอเคแล้วก็ผมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม BillRock_Forever วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Stardew Valley อี พี ที่หกแล้วนะครับผม เย้ เจ็ดโมงละ วันนี้มีเทศกาลไข่นะอย่าลืมกันนะจ๊ะทุกคน เทศกาลไข่กำลังมาถึง เก้าโมง เดี๋ยวไปดูเลย ตอนนี้ขอรดน้ำต้นไม้ก่อน แล้วปุ๋ยมันดีไหมอ่ะ หรือว่าต้องปลูกปุ๋ยก่อน หรือว่าต้องลงปุ๋ยก่อนไม่ใช่ปลูกปุ๋ย อ๋อ ต้องเพิ่มก่อนปลูก ถึงจะได้ของดีมา นี่นี่เอง แล้วนี่หมายความว่าอะไรอ่ะ คือผมต้องไปปลูกใกล้ๆกับ แหล่งน้ำอีกหรือเปล่าเหมือนเจ้าตัวนั้นอะต้นข้าวอะไรน่ะ ออกมา น้ำหมักจริงๆไหม หมักเขาให้ เก็บก่อน เอ้ยเดี๋ยว ถอนแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวก่อนสิ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะ ขายก่อน เทศกาลไข่เริ่มแล้วเก้าโมง เร็ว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  Energy ก็เหลือร้อยเก้าหก ตึง เทศกาลไข่ วันนี้มีอะไรขายบ้างครับ ว้าวสองพันบาทเลย เฮ้ยอยากได้นะจริงอ่ะ เฮ้ยสองพันเลยเหรอ เก็บซื้อกระเป๋าผมยังไม่มีเลย ไม่มีใครพูดกับฉันเลยนะวันนี้มาเพื่อไข่ปีศาจเท่านั้นแหละ ครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ เด็กๆตั้งตารอเทศกาลนี้มาทั้งสัปดาห์เลย สวัสดีครับ ฉันตั้งตารอเทศกาลนี้ เลยแหละมันทำให้ชาวบ้านได้พบปะสังสรรค์กัน สวัสดี น้ำผัดนี่อร่อยมากเลยนะ <laughs> อย่าลืมมาถ่ายตรงนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ถ่ายรูปเลยแล้วกันเนาะ บิเกล การค้นหาไข่เนี่ยก็เหมือนการล่าสมบัติแหละ แล้วผมต้อง เริ่มตรงไหนนะ คุณคิดว่าทุกๆคนพร้อมสำหรับการล่าไข่หรือยัง พร้อมสิ มา อยากเจอแล้วอ่ะเทศกาลไข่อ่ะครับ อยากเจอแล้วอ่ะ ตอนนี้ถึงเวลาเด็ดของเทศกาลไข่นี่แล้ว การล่าไข่นั่นเอง เฮ้ย ใจเย็นเด็กๆ เธอต้องใช้พลังงานในการค้นหาไข่ที่ซ่อนให้มากที่สุด เพื่อจะได้รับรางวัลกลับบ้านนั่นเป็นที่ระลึก มา เริ่มเรียง ตอนนี้ทุกคนพร้อมเรียง พร้อมครับผม เริ่มหาไข่ได้ เอ้ยเอ้ย เดินไปเดินมาเจอเฉย อ๋อ คลิก ต้องคลิกด้วย สามเก้า นี่หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง อืม ตรงนี้หนึ่ง ตรงไหนอีกล่ะครับ โอ้ยในบ้านเลยเหรอ ที่อื่นก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง นี่เฮ้ มีเจ็ด ฟอง เอ้ย ไปยังไงอ่ะ อ๋อ ข้างหลัง มับ มับ ข้างบนไม่น่าจะมีเนาะ ไปละ เฮ้ย ไม่ทัน ใครได้เยอะสุดอะ ว้าว ดูพวกนี้สิ ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะหามาได้ขนาดนี้ เตรียมไว้จนบริเวณ เตรียมไว้จนถึงบริเวณก่อนเข้าเขตทะเลเลยนะ คิคิ และแล้วผู้ชนะเลิศได้แก่ เบล ว้าว ผมเหรอ ยาฮู รางวัลนี้ของเธอรับไป นี่ก็จบไปแล้วสำหรับเทศกาลไข่ปีนี้ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน โอ้ my god ในที่สุดผมก็ได้มา อะไรอะ จบเทศกาลแล้วจบเลยเหรอ หมวกฟางลูฟี่นั่นเอง สนุกจริงๆเทศกาลนี้ จัดอีกนะครับ สนุกจริงๆ เดี๋ยวนะ Energy ผมยังไม่ลดเลยนะ ตอนนี้สี่ทุ่มใช่ไหม โอเค อันนี้ก็สี่ทุ่มละ ตัดไม้เลย ให้ Energy มันลดได้เยอะ เสียดาย เหลือตั้งเยอะ เนี่ยแทนที่จะได้แบบ ทำอะไรได้หลายอย่าง ตัดไม้ทิ้ง เดี๋ยวแถบนี้ทั้งแถบผมจะมาปลูกผักละ ต้องตัดไม้ก่อน เฮ้ยห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่มสิบ ตรงนี้ด้วยไหม เฮ้ย วันนี้ผมยังไม่ได้ให้น้ำหมาเลยนี่หว่าเออ พลาดพลาด ขอโทษ ขอโทษ ขอแค่ตัวพวกนี้เนาะ ทุบให้หมด ทุบให้หมด อ๋อเฮ้ย ง่วงนอนแล้วเหรอ ชีหายแล้วเที่ยงคืนแล้วนี่หว่า เก็บก่อน โอ้เจ้าหมา ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ให้ความรักเกียร์เลยเนาะ หลับก่อนแล้วกัน Survivor Burger อืม ความชำนาญ ได้สองร้อยแปดสิบบาท วันที่สิบสี่ โอ้ยเช้าแล้วเนี่ย พยากรณ์อากาศสิ พรุ่งนี้แดดสดใส ฉันอยากให้ฝนตกมากเลยนะ อืม โอเค ไหน ดูซิมีอะไร จดหมาย ฉันอยากขอโทษที่ล้อคุณเรื่องกระท่อมเก่าๆของปู่ของคุณ ตอนที่เราเจอกันครั้งแรกมันเป็นบ้านเล็กๆที่ดูดีนะ ยังไงซะ คุณอาจจะต้องใช้พื้นที่มากขึ้นสักวันนั่นแหละ ที่ฉันช่วยได้นะ ถ้าคุณเอาวัตถุดิบมาแล้วจ่ายค่าจ้างคุณสามารถขยายบ้านคุณได้มีต่อหน้าถัดไป การขยายขั้นแรกของคุณคือห้องครัว ด้วยห้องครัว คุณสามารถทำอาหารตามสูตรที่มีได้ อย่างไรก็ตามหวังว่าคุณจะเริ่มรู้สึกเหมือนบ้านใน Stardew Valley นะ ช่างไม้ท้องถิ่นแถวนี้โรบิน โอเคครับผม เจ้าหมาน้อย เอาไป อืม ช่วงนี้ฉันจะไม่ลืมแล้วน่ะ รู้สึกว่ามัน ตายแล้วไม่ใช่แล้วต้นเนี่ย งั้นเดี๋ยวรอ ให้มันโตให้หมดก่อน เดี๋ยวผมจะ โละทิ้งแล้วอันไหนที่มันตายไปนะ Energy เหลือสองร้อยกว่า เฮ้ย เก็บได้แล้ว อ๋อ ต้องใช้เคียว อะไรเจ้าหมาน้อย <laughs> พืชผัก ขายได้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยห้าสิบบาท ก็ยังดีนะ นี่ก็แกไม่ได้สิบบาทเลยเนี่ย รดน้ำแปลงนี้ ต่อไป เดากันซิว่าผมจะไปทำอะไร ระหว่าง ไป โละทิ้งพวกนี้ให้หมด และก็ไปลงเหมืองน่ะ เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม เอาไปลงเหมืองนั่นเอง <laughs> คราวนี้ผมต้องลงชั้น ลึกๆอ่ะ เฮ้ย หลังเทศกาลไข่มีวันเกิดใครบ้างอ่ะ ไปดูก่อน หวังว่า วันเกิดคนคนนั้นจะเป็น เฮ้ย มี quest ด้วย เดี๋ยว โอ้ วันเกิดนาลี่เหรอ กำลังมองหาใครสักคนจะนำ copper ยี่สิบชิ้นมาให้ฉัน เพื่อดูว่า มีอัญมณีที่หายากซ่อนอยู่ข้างในหรือไม่ รางวัลค่าจัดส่งสองร้อยคุณสามารถนำไปแลก นำแลกกลับไปหลังจากตรวจพวกมัน โอ้ยยี่สิบเลยเหรอ เออลูกพี่แกอยู่ไหนเลยนะ นี่ไง อยู่นี่ไง ช่างตีเหล็ก กลับไปครั้งนี้นั้น อยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ย มีสิบเอ็ดว่ะเพื่อน ไหนก็ไหนๆละ ถึงยี่สิบเมื่อไหร่ก็ไปให้เขาดูแล้วกัน รับ quest ด้วย แต่ไม่รู้เขาจะอยู่ถึงกี่โมงอะเลย ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบแล้วอะ ลงเหมืองยังไงก็ได้ให้มันได้เยอะๆ เออวันนี้เป็นวันเกิดเธอด้วยสิ เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปให้ก่อน เผื่อรับหัวใจหนึ่งดวงน่ะ เออ ลงมาข้างล่าง โอ้ยติดอะไรนะ โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีหืม วันนี้อากาศดีนะ ครับผมดีมากเลยแหละ เฮ้ยตกใจหมด ใช่บ้านหลังนี้ป่ะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ เฮ้ยเธออยู่ข้างในอ่ะ ออกมาสิ มัวแต่ส่องกระจกอยู่นั่นแหละ เร็วๆสี่โมงครึ่งแล้ว เฮ้ย ช้า ผมให้โอกาสคุณสิบเอ็ดโมงถ้าคุณไม่ออกมาผมไปละ จะออกมาไหม เฮ้ยมาแล้วว่ะ ของป่าพลังงานศูนย์ หวัดดีครับ กินทำแปะยิ้มอะไรล่ะ เอ๊ะวันนี้มันเกิดฉันคิดว่าใช่นะคุณนะอย่าไปเลย ครับผม คุณเทพก็อย่างนี้แหละ <laughs> เกิดไปอย่างเงี้ย เฮ้ย เออสิบเอ็ดโมง มันเกิดป่านแล้วนะ คุณดูสิ ผมมีตังค์แค่แปดร้อยเหมือนเดิมเลยน่ะ ขยับขึ้นขยับลงอย่างนั้น ตังค์โอ้ คือต้องรีบไปละ เพราะว่าถ้าเอา เจ้าแร่ copper นี่ไปยี่สิบอัน เขาก็จะให้คืนมานี่ถูกปะอ๋อนี่ริก ของป่า อันนี้ของป่าพลังงานศูนย์เก็บไว้เพื่อที่จะไปให้ผู้หญิง ผมไม่สนละครั้งครั้งนี้ผมต้องลงไปสักชั้นยี่สิบให้ได้อะ ต้องเจอให้ได้นะครับชั้นยี่สิบนะ ผมจะไปชั้นยี่สิบอะครับขอร้องแน่ หมับเขาให้ไม่มี โอ้โห แมงอะไรอะ เฮ้ย แมงอะไรมันเป็นแมงอะไร เฮ้ยนี่มันแมงอะไร จบละ ขุดขนาดนี้ไม่ออก ดูสิ โอ้โห ผมว่าจบละ แค่ชั้นนี้แม่ง หรอ ไม่ออกสัก ที่ โอ้โห เหมือนโดนแกล้งอะครับ ให้พลังงานหน่อยมา ให้พลังงานอีกแน่นอน เออโอเค โอเค เจอสักทีนะ ยี่สิบครบ ของเต็มอะ ไม่ทัน โอ้โถเอ้ยโดนอยู่ โอเค โอเคเลย สิบแปดละ อีกนิดเดียว โอ้โถเอ้ยติด หมับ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  เฮ้ยเฮ้ย เจอเจอเจอ แร่นี่ผมทิ้งไม่ได้ว่ะ เอาไปดอกไม้ ลาก่อน ก็ดอกไม้ตอนนี้ เฮ้ย โอ้ยทางนี้คุ้นๆนะโอ้ไม่เจอ โถ่เอ้ย นึกว่าเดินมาจะเจออะไรอะไรอย่างงี้ ขาทิ้งให้หมด เฮ้ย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  โอ้ยเกิดเป็นแมงอะไรไม่รู้จนได้นะ ฉันเกลียดเด็กเซนดีอย่างแกจริงๆเจ้าแมลง โอ้โหพี่ขอร้องเนี่ย สิบเก้าสิบเก้าเลี้ยวสิบเก้าเลี้ยว เฮ้ยต้องรีบฆ่ามัน โอเค รอดอยู่ อีกชั้นหนึ่ง สี่โมงละ ขอขอละขอละ อีกนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงไปข้างล่างก่อน โอเค มับ ไม่เจอ แมลง เฮ้ย ไม่มี อีกนิดเดียวเท่านั้น ขอร้อง นะจ๊ะ หรือว่าพี่ขอนะ หรือว่าพี่ชายขอนะนะ ถึงไหม ถึงไหม มีไหม มีไหม อุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ผมนี่ขอบคุณครับเลยทิ้งให้หมดเลย มีอะไรบ้าง เผื่อมีของดี คุณได้รับดาบ โอ้โห ความเร็ว พลังโจมตี สี่ถึงแปด เออเฮ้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 ตึง ตึง เฮ้ย ตกปลาได้ด้วยนี่ตรงนี้ ถูกไหม โอ้ย หกโมงแล้วอ่ะ ทันไหมเนี่ย โอ้ย ถึงชั้นยี่สิบแล้ว โล่งใจ โล่งใจ เฮ้ย ตรงนี้เดินทะลุได้ไหม เดี๋ยว เฮ้ย หกโมงแล้วไม่ทันละมั้ง ร้านปิดหกโมงเนี่ย โอ้ มายืนกันเป็นคู่เลยนะ ช่างตีไม้ เฮ้ย ตรงนี้น่าจะทะลุนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ลงมาข้างล่าง ตรงนี้โจจาจำได้ โจจามาร์เก็ต อืม ซื้อมาทำไมดาบ โอ้โห ไม่มีงานทำ โอ้ถึงแค่สี่โมง ไม่เป็นไร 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 เฮ้ย อย่างน้อยวันนี้ ภารกิจสำเร็จนะท่านผู้ชม ผมได้ไปถึง ชั้นที่ยี่สิบพอดีอะ โอเค เหลืออีกยี่สิบชั้น เอ้ย quest นี้เผื่อมันยังอยู่นะ รับไปก่อนเนาะ รับไปก่อน รับไปก่อน พรุ่งนี้ไม่มีวันเกิดใคร โอเค Energy เหลืออีก เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ฟันเร็วด้วย ดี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  แต่ว่าพี่ขาว ทุกอย่างนี่คือใช้หมดเลยนะจริงอะแต่ถ้าลงเหมืองก็ใช้ประมาณแค่นี้ งั้นลงเหมืองคราวหน้าผมอาจจะ เฮ้ย หาของขายก่อน เผื่อได้ตังค์ โอเคเนาะ พวกหอยพวกนี้จำได้มันต้องใช้แน่นอนอะ เฮ้ย energy ตั้งสี่สิบอันนี้ ลิก ต้องใกล้ๆตัดสินใจหน่อยละ เพราะว่า เฮ้ย อะไรอะ ต้นข้าวอ่อน เฮ้อ ไม่ได้กินผม คุณ ผมมี ปุ๋ย หมับ หมับ ก็หมับ หมับเข้าให้ รดน้ำด้วย มันอยู่ใกล้ต้นน้ำอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่น่าต้องรดแล้วมั้ง เฮ้ย สามสิบเลยนะ มันใช้เท่าไหร่อะครับ อืม เพราะพรุ่งนี้เราไปแค่ยี่สิบพอ โอเคไหม พรุ่งนี้แดดสดใส <coughs> โอเค แน่นอนหลับเลย เออ ได้ร้อยห้าสิบบาท โอ้ย วันที่สิบห้า เฮ้ย พัน พันหนึ่งแล้ว พันหนึ่งแล้ว โอ้โห โชคดีเป็นบ้าเลย สวัสดีที่รัก ฉันรู้นะว่าเธอเพิ่งเริ่มต้นกับการเป็นชาวไร่ ฉันเลยอยากให้คำแนะนำนิดหน่อย พืชสวนใหญ่โตแค่ไหนฤดูกาลเดียว เมื่อฤดูกาลร้อนมาถึงพืชในฤดูกาลใบไม้ผลิก็จะตายหมด เพราะฉะนั้นวางแผนดีๆล่ะ คุณยาย เก็บสิครับ โอ้ยเดลิกมาเยอะเนี่ย ไม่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 กิน อ๋อ เข้าใจละ คือเจ้าของพวกเนี้ย ปลูกได้ก็คือ เราได้ตัวนี้มาใช่ไหม ตัวไหนนะ นี่เมล็ดนี่ อุ้ยกระหล่ำไม่ โอ้โหกระหล่ำกับพริกไม่โตครับท่านผู้ชม เอาไงดีล่ะ โอเค โอเคนะครับผมก็จบกันไปอีก part หนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Stardew Valley อี พี ที่หกนะฮะ อี พี หน้านั้นจะมีอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย